สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับทางร้าน xmlsolar นะครับจะมารีวิวตัวไฟเตือนโซลาร์เซลล์นะครับหรือว่าไฟไซเรนโซลาร์เซลล์นั่นเองนะครับตัวนี้เป็นรุ่นแสงสีเหลืองนะครับตัวนี้ลูกค้าจะสามารถ สั่งผลิตได้นะครับจะมีแสงสีเหลืองแล้วก็แสงสีแดงที่ทางร้านจำหน่ายอยู่นะครับตัวที่เราจะมารีวิวกันวันนี้ก็คือเป็นเคสลูกค้าต้องการ ติดตั้งตัวไฟไซเรนนะครับแยกกับตัวแผงโซลาร์เซลล์โดยที่ให้ทางร้านผลิต นะครับมีสายยาวแยกออกมายาว 10 เมตร เพื่อที่ว่าลูกค้าเขาจะติดแผงโซลาร์เซลล์บนหลังคานะครับอันนี้เป็นแผง mono โดยที่เราจ้ำสายไว้ให้นะครับแผงเป็นแผง mono ขนาด 10 วัตต์ ติดไว้บนหลังคาหรือว่าติดไว้กับเสายึด เพื่อให้รับแสงแดดทั้งวันนะครับ ส่วนตัวโคมลูกค้าเขาต้องการติดในที่ร่ม ติดใต้หลังคาก็อาจจะยึดเพจตรงนี้นะครับ มีน็อตเดือยไว้ให้ หรือว่าจะตั้งแบบนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้เป็นระบบ 24 ชั่วโมงนะครับ ก็คือตัวไฟเตือนตัวนี้จะกระพริบตลอดเวลานะครับ ทั้งกลางวันแล้วก็ ตอนกลางคืนนะครับ โดยที่ลูกค้ากดเปิดปุ่มสีเขียวนะครับ กดเปิดครั้งแรกครั้งเดียว ไฟก็จะกระพริบไม่หยุดนะครับ ครั้งนี้ แบตเตอรี่จะถูก built-in อยู่ด้านในนะครับ วิธีการใช้งานก็คือลูกค้าเสียบสายนะครับ จะเป็นหัวแจ็คอลูมิเนียมอย่างดีนะครับ เสียบสายให้ตรงเขี้ยวนะครับ อันนี้เราผลิตออกมาให้พร้อมใช้งานดันให้สุดแล้วก็หมุนล็อกง่ายๆแบบนี้นะครับ หัวแจ็คเขาจะแข็งแรงกว่าพวกพลาสติกนะครับ สายก็ค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็ ชาร์จพลังงานไฟฟ้าได้เร็วนะครับผม อันนี้เป็นงาน Made in Thailand นะครับทำให้ตัวคุณภาพเนี่ยเราควบคุมได้ดีมากกว่าสินค้านำเข้านั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็เสียบสายเหมือนกันครับ แล้วก็หมุนล็อก หมุนล็อกให้แน่นตัวนี้จะกันน้ำทนแดดทนฝนนะครับ ติดตั้ง outdoor ได้เลยนะครับ ตัวแผงเราก็หงายรับแสงนะครับ ตัวสวิตช์เราก็เปิดเอ้ยได้เลยนะครับ ไฟเขาก็จะติดตลอดเวลานะครับ ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืน เหมาะมากๆสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่ต้องการเอาไปใช้งานเตือนตามขนส่งนะครับไซต์งานก่อสร้างนะครับ ริมทางหรือว่าอาจจะเป็นหน้างานเป็นโรงงานที่ต้องการไฟกระพริบเตือนตลอด 24 ชั่วโมง โดยที่ไม่ต้องเดินสายไฟนะครับ ประหยัดพลังงานแล้วก็ลงทุนครั้งเดียว อายุการใช้งานยาวนานนะครับ ตัวแผงโซลาร์เซลล์อายุการใช้งาน 5-10 ปีนะครับ ตัวหลอด LED ตัวนี้ก็อยู่ได้ 20,000 ถึง 50,000 ชั่วโมงนั่นเองนะครับ อะไหล่ spare part เรามีเปลี่ยนทุกส่วนนะครับ แบตเตอรี่ซึ่งอยู่ด้านในโคม ก็เป็นแบตลิเธียมอย่างดีนะครับ สามารถเปลี่ยนได้เหมือนกันสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจสั่งซื้อไฟเตือนไฟไซเรนนะครับโซลาร์เซลล์ชุดสั่งผลิตนะครับรุ่น 10 วัตต์ อาจจะสั่งเป็นสีแดงก็ได้นะครับ แสงสีแดงก็ผลิตได้ แล้วก็สามารถสั่งให้เปิดอัตโนมัติเองเฉพาะช่วงกลางคืนเป็นระบบ 12 ชั่วโมงก็สามารถสั่งทำได้ สายตัวนี้นะครับ จะไม่เอาสายติดตั้งแผงอยู่บนโคมเลยก็ได้นะครับ หรือว่าจะสายสั้นกว่านี้ยาว 5 เมตร 10 เมตร สั่งผลิตได้หมดทุกแบบนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ